องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนายพิชัยเลิศพงศ์ดีสอน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้อนุมัติให้สำนักช่าง นำเรือกำจัดผักตบชวาและเครื่องจักรกลพร้อมเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ออกปฏิบัติงานขุดตะกอนดินและกำจัดเศษวัชพืช ในอ่างเก็บน้ำโป่งเป้า เขตพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลสันปะยาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายวันชัยนิ่มตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันปะยางและคณะ ได้เข้าเยี่ยมและสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรกลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ในการกำจัดเศษวัชพืชพร้อมขุดลอกตะกอนดิน เพื่อลดการตื้นเขิน และบรรเทาปัญหาน้ำเน่าเสีย จากปริมาณเศษวัชพืชที่ปกคลุมในหนองน้ำจำนวนมาก รวมทั้งช่วยแก้ไขปัญหาน้ำล้นตลิ่งในฤดูน้ำหลาก ที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ผู้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำสาธารณะแห่งนี้
ครับก็ เอาตอนนี้เราอยู่ที่อ่างวงเป้านะครับเอ่อเป็นตำบลสับยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คือว่าความเป็นมาของอ่างนี้นะครับ เมื่อแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นอ่างที่น้อยนะฮะแล้วก็มันจะมีงบประมาณจากท่านสสถ้าผมจำไม่ผิดก็เมินพอสมควรฮะไกรสอนตันติพงศ์นะครับ มาขยายอ่างนี้ขึ้นนะฮะ แล้วปัญหาก็มีก็เกิดว่าการเติมแหล่งน้ำนะครับ คือตอนเนี้ยอ่างตัวเนี้ยคือใช้ในการเกษตรนะครับ การประมงและการเกษตรนะครับ เราบังเอิญว่าแหล่งน้ำเนี่ยเขาต้องดึงมาจากน้ำแม่ริมนะฮะ ดึงจากน้ำแม่ริมแล้วก็บังเอิญว่าแถวเนี้ยน้ำที่เติมของอ่างนี่จะบ่มีนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำที่มาเนี่ยก็ต้องใจแบ่งกันนะครับ แบ่งกันทุกภาคส่วน ก็บังเอิญว่าช่วงที่ผ่านมาปีสองปีหรือสามปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันแล้งนะฮะพอน้ำแล้งปุ๊บก็ทำให้เกิดวัชพืชนะครับ ขึ้นมาเต็มอ่างไปหมดนะฮะ ผมก็เลยไปปรึกษาทางท่านสจชาติชายพนิษฐ์นะครับสจเขตหนึ่งเฮาเนี่ยนะฮะ ว่าผมจะย่างใดนะครับทางงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลสัพยางก็น้อยมากนะครับ ท่านสจก็ได้ไปถามทางทางอบจนะฮะที่ทางสกัดอยู่นะครับ ว่าพอจะหาเครื่องจักรนะครับ ลงมาทำได้ก็ประมาณนี้นะฮะบังเอิญว่าพอดีจังหวะนะครับทางอบจก็ได้ส่งเครื่องจักรและกำลังพลลงมานะครับ มาช่วยเหลือทางตำบลสัพยางเขานะฮะ ก็จากนี้ไปก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านนายกอบจนะฮะท่านพิชัยเลิศพงศ์ดีสอนนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ทางท่านสจชาติชายนะครับ ที่ได้อำนวยความสะดวกและอนุเคราะห์เครื่องจักรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จนที่ท่านได้เห็นถึงวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทางอบจเพิ่งก็จัดการได้ดีมากนะครับ ก็หวังว่าในโอกาสต่อไปนะครับ ก็คงจะมีการพัฒนานะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วคงจะหาแหล่งน้ำทางบนคงจะสายแม่ริมนะฮะที่จะมาเติมเพื่อเพื่อดูแล้วก็ทำแลนด์มาร์กนะครับ ปรับภูมิทัศน์นะฮะในโอกาสต่อไปข้างหน้านะครับก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณทางท่าน นายกพิชัยเลิศพงศ์ดิศรเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ